เย้ ขอบคุณครับ ทำไมน่ารักแบบเนี้ย พอสบอกแอบเสียใจ <laughs> สั่งได้เลยเหรอ สงสัยพอสผิดหวังเมื่อกี้ส่งมาตั้งแบบ5,000เพชรอะ แต่วีเจได้แค่1,000เดียวเองอะ โอ้ยขอบคุณค่ะน่ารักจังเพราะว่าวันที่28ไม่ได้มาแล้วใช่ปะ ขอไปบ้านได้ไหมได้สิ สวยสั่งได้ไงพ่อหมา จำได้ชุดที่ไปนั่งกินน้ำส้มหืม ไม่ไฟยังไม่เคยใส่ชุดนี้เพิ่งซื้อ แคปได้หมดละ และพอชได้อะไรคืนไหมอ๋อพอชอะจะได้ไปทานข้าวไข่เจียวกันไง อยากไปนอนด้วย <laughs> ใช่ไหมพอช พอชบอกว่าพอชรอให้ฟ้าพาไปทานอยู่ ข้าวไข่เจียว พอชเขาเล่นตัวเก่งกว่าฟ้าอีก เขาไม่เคยอยากเจอฟ้าเลย <laughs> 5 โลหมดขวดฮะ อะไรนะเอาใหม่ดิ ไม่ถ้า5 โลหมดขวดอะได้แต่ต้องเป็นพี่โอมส่งนะ ถ้าไม่ใช่พี่โอมหนูไม่ยกนะบอกเลย เอาปะล่ะ อยากให้มังกรแต่ขอเบอร์ได้ปะ <laughs> นอนเดียวกันเหรอ ไม่เจอยังหมดเป็นแสน <laughs> โอ้ยพออย่าพูดแบบนั้นสิขวดเบียร์ไม่เอานะ เจอก็หมดไปล้านหนึ่งว่าพอสอยู่ก็พูดเกินไปอยู่ก็พูดเกิน ส่งมังกรก่อนครับได้เบอร์แน่ ส่งมังกรมานะได้ไลน์นะ ดูสิขนาดพอสส่งเรือยอชต์อะ <laughs> พอสที่ไม่เคยได้อะไรเลย ไปดูยอดเปย์ พอส you are number one เลยนะ น่ารักแบบนี้ให้ได้ทุกอย่าง พอชอบผู้หญิงแต่งตัวเรียบร้อยไงหนูก็จะต้องแต่งตัวเรียบร้อยแบบเนี้ยทุกวัน ผมไปพะเยาเลยได้เจอชัวร์แน่ใจเหรอพี่โอมว่าได้เจอ พี่โอมต้องนัดล่วงหน้านะเดี๋ยวมีถ่ายงานอีกแล้วเนี่ย ถ่ายงานวันที่ ไปเชียงใหม่5 6 7 8 9ไปกรุงเทพ10 11 12 13เดี๋ยวรถไฟชนกัน ไม่ชนหรอก หนูไม่เคยมีคำว่ารถไฟชนกันนี่ มีพอชคนเดียวไง พี่โอไม่รู้อะไร จ่ายไปเป็นแสนจริง โอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นสิ พูดจริงนะ มาดูแลโรงสีข้าวพี่นะโห บ้านเป็นโรงสีจ้า พี่ยังได้แค่9เองห่างเยอะ อะไรคือ9คะ สับรางเก่งจนน่ากลัวบ้าเหรอ ยังไม่เคยแบบว่าปูรางให้ใครเลย มันก็เลยไม่ต้องสับราง ฟ้าไม่ได้เก่งเรื่องสับรางนะ ดูแลทุกคนนะเป็นอย่างดีจริงๆ ในระยะขอบเขตที่ทุกคนอยู่น่ารักมาก วันนี้ forecast กี่ดาว จริงๆก็เนี่ยแหละ5ดาว พอส top 1ไงใช่ ใช่พอสเป็นที่1พอสเป็น number one เดี๋ยวนี้พี่แม็กเขาไม่ค่อยมาแล้ว พี่แม็กเขาไม่ว่างเลย แสดงว่าเป็นเจ้าของสถานีรถไฟ <laughs> เอ้ยพูดได้ถูกใจมากเลย เขาไม่ใช่ เจ้าหน้าที่การท่ารถไฟ อ๋อ สับเก่งมาก ฟ้าเกิดมา30ปีไม่เคยรถไฟชน ไม่ใช่ ที่ไม่เคยรถไฟชน เพราะว่าไม่เคยมีรถไฟหลายคันไง พอมีคันเดียวมันก็เลยแบบ เอ้ย เปิดเปิดเลย ฟ้าน้องเขาไม่อยู่กรมทางรถไฟ เดี๋ยวพอสก็จะไปละ ฟ้าเขาอยู่กรมท่าไม่ใช่ค่ะ คือเอาง่ายๆอ่ะมันไม่ชนกัน เพราะว่าทุกคนอยู่ลำเดียวกัน อยู่รถไฟคันเดียวกัน ก็เลยไม่ชนไปด้วยกัน <laughs> ที่หนึ่งไม่ไหว ฉันเต็มใจเป็นที่สอง พอจะไปไหนอ่ะ ท่าอากาศยาน <laughs> แปลว่าตอนนี้ไม่โสด ก็หาคนดูแลอยู่ค่ะ เนี่ยไง รอพอสมาดูแลอยู่ แต่พอสเขาเนี่ย จีบยากมาก จริงๆพอสต้องจีบเรานะ แต่เราต้องจีบพอสทุกวันเนี้ย เลือกดูคันด้วยนะ ไปสายไหน <laughs> ไม่ใช่รถไฟสายมรณะนะ น่ารักจังเลย ขอบคุณค่ะ ไปทำงานใส่นี่ พอสไปหาสาวห้องไหน นั่นน่ะสิ อัดเสียงไปบอกแฟนฟ้าละ ยินดีปีดาเลยค่ะ ไปบอกพอสเหรอคะ พี่โอมอย่าเสียงดัง พอกันพอกัน <laughs> ไม่ พี่เบนเขาไปห้องอื่นเยอะกว่านี้ พี่เบนแต่หนูไปแอบส่องนะ ของน้องทรายอ่ะพี่เบนเป็นที่หนึ่งนะ เป็นแสนเช่นกัน เห็นอยู่